สวัสดีค่ะ นี่เดี๋ยวดีมอยู่ที่ปราสาทบ้านพลวงจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เรามาดูประวัติกันก่อนนะคะ ปราสาทบ้านพวง ปราสาทบ้านพวง ปราสาทบ้านพวงตั้งอยู่ที่บ้านพวงตำบลกะแออำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดูหลังเดียวก่อด้วยหินทรายบนฐานศิลาแลง หันหน้าไปทางทิศตะวันออกมีประตูทางเข้าอยู่ด้านหน้าเพียงด้านเดียว ส่วนด้านอื่นอีกสามด้านทำเป็นประตูหลอก มีสระน้ำล้อมด้านทางด้านข้างและด้านหลัง ทับหลังเหนือกรอบประตูทางเข้าด้านทิศตะวันออกสลักเป็นภาพพระอินทร์ทรงช้างหน้าบันเป็นภาพพระกฤษณะตอนยกเขาโควัฒนะ ภาพหลังด้านทิศเหนือเป็นภาพพระกฤษณะต่อสู้กับนากา ลิยะ หน้าบันเป็นภาพพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณคล้ายคลึงกับภาพสลักในศิลปะขอมแบบ แบบ บาปวนอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด
เราจะแต่ง
เราจะเดินรอบๆนะคะ สวยมากเลย อันนี้เป็นหินสีดำ
อืม
แล้วก็หินสีขาว แล้วก็สลัก
เต๋นะ
หินสีดำ หญ้ามอสด้วย เขาทำจากหินสีขาวกับหินสีดำ
เป็นหินทรายลูกหินศิลาแลง อันนี้กำแพงนี่หินศิลาแลงลูกเขาเรียกว่าหินศิลาแลง
มันมีรูด้วย
จ้ะเป็นหินที่ทำถนนน่ะ ถ้ามันสึกกร่อนแล้วตอนนี้มันเป็นก้อนๆ ที่แกะสลักข้างบนเป็นหินทรายลูก
สวยมากเลย ด้านนี้ไม่มีรูปเท่าไหร่ ด้านนี้มีแต่รูปงูแล้วก็สลักเป็นการ์ตูนนิดหน่อย นี่ก็เป็นประตูหลอก ค่ะ ด้านนี้นะคะ เหมือนลูกช้างเหมือนลูกคนนั่งอยู่บน บัลลังก์ยังไงก็ไม่รู้แล้วมันก็ ทำจากหินทรายสีดำกับสีขาว แล้วมันก็เป็นประตูหลอก ด้านนี้เป็นประตูหลอก แกะสลักสวยมากเลยค่ะ น้องยินเดินลืมไหม มันมีรูรูด้วย สวยแล้วมันก็แกะสลักสวยมากตรงประตูมันก็มีแกะสลักด้วย ตรงผนังมันก็มีแกะสลักด้วยมันสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็หินก็มีหญ้ามอสขึ้นด้วยข้างล่าง นี่คือด้านหน้านะคะ มันมีประตูแค่ด้านเดียวนั่นนั้นเป็นประตูหล่อ ค่ะ อันนี้เป็นประตูเข้าให้เข้าไปไหว้พระนะคะ ด้านหน้าเขาก็แกะสลักไว้เป็นรูปพระอินทร์ขึ้นช้างเอราวัณแล้วก็อยู่บนพญานาค ไปเร็ว ตรงข้างๆประตูก็มีคนยืนเฝ้าด้วยค่ะ เป็นภาพแกะสลักนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย